สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้เรามาพบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้น ด่างชมพูนะครับ มาดูต้นนี้นะครับใบนี้ ดู ขอบใบนะครับตรงขอบใบนะครับก็จะมีความด่าง ชมพูนะครับ ลักษณะของการเปิด สีนะครับ พื้นใบเขาจะมีลักษณะสีเขียวนะครับทั้งใบนะครับ และมีความด่างตรงขอบใบ ทางด้าน ด้านซ้ายมือนี้นะครับ ก็ ด่างขาวนะครับออกชมพู ครับด้วยสาเหตุที่อาจจะเป็นเพราะว่า ลักษณะของด่างนะครับยังไม่ได้ มีการไล่แดดไล่สีนะครับ ก็เลยทำให้เขามีความด่างขาวนะครับ มาดูใบฝั่งนี้นะครับ ความด่างชมพูก็มีตัวอยู่ตรงยอดนะครับแล้วก็มี ด่าง เป็นจุดนะครับจุดเขียวๆนะครับ จุดเขียวอ่อนนะครับ เมื่อกี้เราได้ตัดใบไปนะครับใบมีใบ เสียนะครับอาจจะเกิดจากการช้ำน้ำนะครับก็ เพื่อความสวยงามเราได้ตัดออกไปนะครับ แต่ก็ยังเหลืออยู่นะครับส่วนที่เหลืองๆนะครับ ก็จะแต่งอีกนิดนึงนะครับส่วนใบนี้ครับเป็นใบยอดใหม่นะครับใบอ่อน ก็ใบยอดอ่อนก็มีความด่างนะครับด่างก็ ใกล้เคียงกับสองใบที่ ผ่านมานะครับมีความด่างนะครับแต่ใบนี้มีความเสียหายนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรเลาะเพิ่มเติมนะครับครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับตัด ส่วนที่มันเหี่ยวมันเหลืองออกไปนะครับก็ถึงแม้ใบมันจะ โดนตัดออกไปนะครับแต่ความแข็งแรงของใบก็ยังมีนะครับ มันจะได้ไม่ลามนะครับในกรณีที่เกิดใบเหี่ยวใบเน่านะครับหรือเป็นเชื้อรานะครับ การป้องกันก็คือการตัดทิ้งหรือตัดใบทิ้งนะครับแต่เราไม่อยากตัดใบทิ้งนะครับ เพราะใบเขามีความเขียวแล้วก็แข็งแรงนะครับ ก็เลยต้องเอาส่วนที่มัน มีความเสียหายออกจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็มีความโดดเด่นตรงที่ นะครับ ดูก้านเขานะครับก้านเขาจะมีสีดำ นะครับแล้วก็ ตรง ก้านใบนี้นะครับจะออก ดำม่วงนะครับ แล้วก็มาดูพื้นใบจริงๆนะครับ สังเกตใบนี้นะครับเขาจะมี ชมพูออกแดงนะครับ สีที่เขาเปิดมานะครับ การเปิดก็ปลายใบก็ชมพูนะครับ ฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ฝั่งนี้จะเด่นชัดกว่าว่าเขามี ชมพูออกแดงแล้วก็แดงติดขอบนะครับ ความโดดเด่นของสีเขาน่าจะเพิ่มขึ้นใน ใบต่อๆไปนะครับ ถ้ามีการ ไล่แดดไล่สีนะครับ ก็เป็นต้นที่ ต้องลุ้นนะครับ ทุกใบที่เขาให้ใบกับเรามานะครับ ก็จะดูว่ามีความโดดเด่นสวยงามแค่ไหน วันนี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นด่างนะครับ ที่ มีความเสียหายของใบแล้วก็ มีความด่าง ที่จะรอลุ้นนะครับ โดยเฉพาะ ด่างชมพูด่างออกชมพูแดงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ